คำเดียวเลยเหรอ มันจะติดคอนะพี่
ไม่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 โอ้ยกลัวดิ
อื้อหือทางตรงไม่ต้องอ้อม <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ
ร้อนครับ สวัสดีครับครับ กดช่องโอเล่ ME สองครับ วันนี้ มาเมนูใหม่ แปลกสุดในทุ่งนาตอนนี้ครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ฝีมือใครครับ
โอ้ฝีมือพี่พี่โอเล่เลยปะ
ก็ช่วยครับช่วยกันครับคิมคิมหลวงช่วยกัน
โอ้ โอ้ดู
คิมหลวง
ดูเครื่องครับผมอ้าว
สวัสดีกล้องนะครับ
สวัสดีครับผม มาครับมาครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเมนู
นะ
เส้นใหญ่เส้นเล็กใครชอบอะไรก็เลือกเอาเลยนะครับผม
เส้นใหญ่ต้มยำครับต้มยำ
ต้มยำครับผม
ครับน้ำซุปทำไปแล้วครับน้ำซุป
ครับ
ซุปครับโอ้
ลูกชิ้นปิงปองครับผมลูกชิ้นปิงปองครับผม <laughs> มีใหม่ไหมครับเอาตีกินเลยนะครับ ครับผม
บรรยากาศดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยพี่คิม
ครับ
วันนี้เสียงหัวเราะดังผิดปกติวะพี่
โอ้ย
โดนของนอกเหรอ
หายป่วยแล้ว
ไอ้
โดน
หาย
ป่วยบอ
ของนอกเหรอ
หายป่วยแล้วครับหายป่วยแล้วครับ
โอ้ ย นึกว่าโดน
กำลังใจกำลังใจมาเพียบครับหายป่วยครับครับผม
วันนี้คิมหลวงช่วยทำครับเดี๋ยว
แจ๋ว เป็นลูกมือเนาะ
คลิปแล้วเอฟ ซี บอกคิมคิมไม่ช่วยทำวันนี้ช่วยทำอยู่
<laughs> โอ้กำลังใจ
ครับผม
ครับผมสู้ๆกันไปครับผม
ชิมดิลองชิมหน่อยซุปโอเคไหม
เอาชิมเลยชิมเลย
แต่ยี่ปรุงแล้วแต่ยังไม่ได้ชิมครับ
ยอดเลยครับ
โอ้
ยังไง
ร้อนครับ
โอ้โห
อร่อยอร่อยอร่อย
โอเคโอเคร้อนนะครับผม
โอเคร้อน
ลองดูลองดู ลองดูลองดู
เอาเลย
ลองดู
โอ้ลูกชิ้น
ยำโบ้ครับ
โอเคเลย
ครับ
ลูกชิ้นแบบระเบิดเลยครับเลย
เป็นยังไง
โอ้มาทานครับ
ทานบอกเนาะ
ครับผมแก้วแก้ว
ธรรมดาครับก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ครับน้ำซุปแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือปรุงเอา
โอ้นี่เราก็ต้มต้มน้ำต้มน้ำก็คือต้ม
ปรุงกิน ครับต้มน้ำลวกเส้นอันนี้ครับ
โอ้ต้มน้ำลวกเส้น
ต้มน้ำเราเรา
รอน้ำเดือดครับลวกลวกเส้นต่อ
เดี๋ยวเราลวกเส้นใส่ถาดเลย
โอ
ใครกินก็ตักใส่จากถ้วย
้ ตักตักใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำซุปเองเนาะ
ครับผมซุปเองก็ปรุง
โอ้อันนี้
อันนี้อาจารย์แดงทำอะไรครับเนี่ย
ครับ จานแดง
แดงไหมครับ
กำลังซอยครับผม
กำลังซอย
กำลังหั่นครับหั่นซอยเลย
เฮ้ย
โอ้ซอยทีเลยครับ
อ๋อซอยทีครับซอยที
โอ้ซอยหีเนาะ โอ้คุ้นมือไหมเนี่ย
มือซอยครับมือซอยครับมือซอย
ปลาหมึกกรอบไทยได้บอกต้มยำปลาหมึกกรอบอร่อ้ยเข้ากันนะ
เออ โอ
เดี๋ยวต้มยำปลาหมึกกรอบ
ต้มยำหมึกกรอบนะครับ
ชิ้นมือแบบว่า
อันนี้เราเขาต้องไปต้มก่อนมั้ยไอ้
ต้องลวกครับลวกไปก่อนครับ
เราต้องต้องต้องลวกก่อน
ลวกได้เลยนะ
แล้วแต่คนมักกินเนาะไอ้ครับ
ก็เดี๋ยวลวกพร้อม
อืม
หลังเส้นก็ได้ ลวกเส้นก็ ครับ
โอเคเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปเนาะพี่เล่เนาะ
โอเค เราชมตอนต่อไปครับ
โอเคครับ
ครับ ครับน้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยว เราจะทำที่ลวกเส้นแบบว่าเออแบบเราไม่มีหม้อเนาะ ไม่มีหม้อไม่มีตะกร้อ ลวกอย่างนี้เลย ใส่ถาดรวมกันไว้
อืม
ใครกินก็ตักกินนะครับ
รสชาติปรุงตามใจชอบเลยนะพี่
ครับ ก็เดี๋ยวลวก
อืม
ใส่ ทาไอ้คลุกกระเทียมเจียวไว้ก่อน
ผมจะเอาขยะมาครับ
นะครับ ไม่นานเนาะ ไม่นานก็
เส้นเล็กเส้นใหญ่
เอาเส้นนิ่มๆครับ ก๋วยเตี๋ยวแบบทำกินหลายคน ที่ต้องมีเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้นิ่มก็
ลวกนานไหมพี่
เอา น่าจะไม่นานครับเอาแค่นิ่มๆก็
โอ้
ได้ละ
นิ่มๆก็พอ
โอ้ ดู
โอ้พี่โอเล่นี่เป็นเถ้าแก่เก่าหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> โอ้ทรงคือเว้ยโอ้ ชิม มีการชิมด้วยครับผม
อืมอืม เส้นมันนิ่มยัง
อ๋อส่งได้ส่งได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าเปล่าพี่
อืม
<laughs> ปลอมตัวมาไหมเนี่ย
จริงจริงจริงต้องมีว่าตะกร้อไง
โอ้
แบบใส่ก็ลวกลวก
เราใช้นี่เนาะ
อืม
มีแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมเลย ตรงนี้เราต้องเอามาชิมก่อนไหมพี่เล่
นิดนึง ครับ
ว่ามันนิ่มหรือไม่นิ่มเนาะ
ใช่
โอ้ อืม
อืม ได้แล้วครับ
ร้อนไหมพี่ <laughs> ร้อนอยู่นะ
ร้อน
มามามาไก่จะได้ที่แล้วโอ้นี่ได้ที่แล้ว
มา
โอ้นี่แผนกแผนกเก็บถ้วยเก็บจานนะครับ
จะให้ มาแผนกเก็บถ้วยจานครับ
ตรงตอนนี้
สวยพ่อครับสวยพ่อครับตัวนี้จะสวยแล้วเลย
ช่วยเสียเลยนะ
อะไรนะ
นี่
ชิมไหม
โอ้เดี๋ยวให้ผมชิมเนาะ
ได้ไหม
อืม โอเคพี่ได้แล้วได้แล้ว
เอาเนาะ เส้นจะเล็กเกินไปเนาะ
อืมนิ่มๆนิ่มๆอย่างนี้แซ่บ
เออเราก็ โอ้
โอ้ระวัง
โอ้มันหลุดหมด
ระวังมันเหี้ยนะพี่
นี่นี่พี่เล่พี่เล่เอา
เฮียมาเอามาก่อน
ระ ระวังมันเหี้ยนะ
เฮียมันเฮียนั่นน่ะมันเฮีย
เฮียแล้วเอาที่คีบนะ
เอานี่นี่
เดี๋ยว อันนี้ครับ
อ่าวันนี้พี่ชิมเป็นลูกมือนะครับผม
ครับ
เอา
เอาหั่นผักหั่นแตงนะครับ
ครับ
หั่นได้ทุกอย่าง
ร้อนร้อนโอ้ย
โอ้โห
ร้อน
เอาพี่โต้งไปทางไหนฮะพี่โต้งพี่กวาง
กำลังยากมากครับยุ่งหนาครับมันไหว้
โอ
เปิดเปิดแล้วครับเปิดครับกำลังมา
ไปเรียกแล้วเนาะ
เกินแล้วผม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กินจับหายหน่อยครับ โอ เค อืม ครับ เดี๋ยวครับกินกัน แปดเจ็ดแปดคนครับ
ไม่มีกระชอนนะ
อืม
วันหลังจะซื้อกระชอนลงไปก่อน
ใช่ชุด
ตะกร้อเขาเรียกตะกร้อไม่ใช่กระชอนแต่ตะกร้อ
ก็ ลวกก๋วยเตี๋ยว
อืม
อืม
ต้องไปร้านขายอุปกรณ์การกีฬาใช่ไหมพี่คิม
ครับ
ฮะ
อ๋อตะกร้อไง
ชุดก็
ครับผมแม่ครับ อุปกรณ์การกีฬาครับผม
งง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 
ลงไปเลยครับยังไง ไม่นั่นนะ
โอ้นี่ใส่อะไรเพิ่มเนี่ยพี่โอเล่
นี่ครับ
โอ้พี่โอเล่จัดเต็มให้น้องๆเลย
เตรียมเจียวคลุกไว้เลยจะได้ไม่ติดครับ
อื
จะไม่ติด
ม โอ้มาแล้วเชฟมาแล้วครับผม
อ่านี่ครับ
เชฟนี่วุ่นทั้งวันเลยครับผมดูครับผม
เดี๋ยว
หัว
ทั้งวันทั้งวันเลย
เฮ้ยไปเลยสบายเลย
เชฟ
เชฟนะครับ
เนี่ยครับคนอ่าเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนปรุงครับขอเป็นเอง
พี่กวางก็โอเคครับผมน่ารักเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้งานค่อนข้างเยอะหน่อย นะครับ
คนเยอะงานก็ยิ่งเยอะเพิ่มขึ้นพี่
อืม นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ลูกเส้นใหญ่เส้นอย่างอย่างเดียวพี่ หรือรวมเลย
ยังเส้นเล็กอย่างเดียวนะ
นะนี่แหละได้การแล้วก็ตักใส่ถ้วยใครถ้วยมันแล้วปรุงเลยใช่ไหม
โอ้ครับ ได้ไหม ครับผม
ยอด
ปรุง
ตักถ้วยแล้วใส่น้ำซุปเลย
โอ้ โอเคเอาพี่ชิมไปชิม
มา
เทศแหกเทศแหกถ้วยนะเอาพี่แดงก็ได้พี่แดงก็ได้เอามาชิมให้หน่อยพี่
ครับผม
อ่ะ
เฮ้ยผมลวกเส้นใหญ่
พี่แดง
อืม
ถ้วยไหน
ทีนี้ก็ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้
เนี่ย เดี๋ยวให้แดงเป็นหนูทดลองครับ
ครับผมได้เลยครับ
เฮ้ย
หน่วยกล้าตาย
เฮ้ยพี่กวางเมื่อเช้าได้ข่าวว่าโดนของนอกบ่
พูดเหมือน
ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เจอของนอกบ่
เดี๋ยวที่ที่แค่นั้นนะ
โดนโดนไปสองโบกแล้วครับตอนนี้
โอ้รสชาติเป็นไงพี่
ฮะ
โอเค
รสชาติเป็นไง
มันก็จะหอมหน่อยครับมันเหมือนเหล้าไทยครับ
โอ้ยมีอะไรมีห่อไว้ลูกพี่ แบ่งจานชิมไหม
เอาอะไรกัน
เอาไปซ่อนแล้วครับไม่งั้นจะหายครับ
โอ้
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
ต้องคนน้ำซุปไหมพี่
ไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษ
ยี่ห้อเก้าเก้านะครับยี่ห้อเก้าเก้าไม่รู้เล่าอะไรครับ
โอ้มีการเรียบร้อยเลยเชฟเก็บเก็บไปเรียบร้อย
โอ้
เอาไปซ่อนก่อนครับเป็นงั้นเดี๋ยวจานคิมโบกหมดครับ
โอ
น่ากินดีจัง
้น่ากินเลยวะ
เดี๋ยวไทยได้ไหม
สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้น้ำซุปก็หอม้
โอ
นี่ก๋วยเตี๋ยวโบราณเลยครับสูตรโบราณเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ
เดี๋ยวลูกเดียวพอเหรอสองลูกกิน
สองสองลูกเลย อ่า
โรยตังโรยตังโรยตังไข่ยังพี่
รสชาติปรุงตามใจชอบนะครับรสชาตินะ
ตังไข่โรยยัง
เหลือ
ไม่ใช่
เหลือ
เดี๋ยวละ
ถั่วด้วย
ช้อนมาดิ ตะเกียบเลยพี่ เนี่ย
อ่าละเอียด
ฮะ ซ่อม
เอาเอาซ่อมมาเลย
แล้วตะเกียบผมมีเดี๋ยวผมเอาให้ผมเอาให้เดี๋ยวมีฝั่งนู้นมันมี
ขอบคุณครับ
นี่ใส่
เต็มเลย
น้ำปลาเลยนะ
แล้วแต่
อืม
ตามตาลปกติปกติ้
โอ สีสันหน้าตา
โอ้ หน้าตาน่ากินนี่ดีครับแบบน่ากินแห้ง
สีได้ไหม ได้ไหม
ถั่วด้วยนะ
ตัว
ถั่วด้วย เอา
ได้ไหมได้อยู่
นี่ครับพี่น้องครับ
นะ
ออกจากฟาร์มมาได้ครับโควิดครับผมไปกินเองครับผม
ครับทำเองครับ
ครับทำทำเองครับช่วงนี้
ประหยัดประหยัดด้วยครับมันก็
โอ้
งบ ได้บอก
แซ่บเลยครับพี่น้อง
ว่า
หากินดีครับ
เหมือนเหมือนที่ร้านเหรอใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้อร่อยนะพี่ ไอ้เกี๊ยวร้านแบบว่าบางครั้งนี่
ครับ
อร่อยกว่าร้านอื่น
แต่ที่สำคัญประหยัด
โอ้ โอ้
เพราะเรา
สะอาด
มันเป็นโควิดแล้วพี่
อ่า
ซุปนะครับผม
ครับ
สะอาดสะอ้านทุกอย่างนะครับผมสุดยอดเลย
ได้นะครับ
สุดยอดเลย
พ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเก่ามั้งเนี่ย
เปิดร้านเตี๋ยวไหมคิมเปิดไหม
เออเปิดไหม
เอาดิ
เปิดร้านเตี๋ยวไหม
เอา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 
ชื่อร้านอะไร
ฮะ
ชื่อ
ถั่วงอกหรือถั่วงอก
โอ้ เอฟ ซี พี่พี่คิมเยอะอะพี่ ต้องฝากต้องเปิดให้พี่คิมแล้ว
ถั่วงอกครับ ชื่อร้านอะไรดีไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านอะไร ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
คิมหลวงแอนโอเล่
เอาเอาลงเลยพี่
อ่ะ อ่ะลงเลยเลยครับ
โฆษณานะครับผม
โอ้
คิมหลวงแอนโอเล่โฆษณา
อะไรลวกพร้อมกัน
พอกันเลยนะ
ขึ้นมาก็ได้
พอกันเลยก็ได้
ร้านอะไรดีวะ ร้านคิม
แน่นอนเลย
โอเล้ง
โอ้
น้ำตาลใส่หน่อย
โหมีมะนาวเลย
โอ้มันชาติต้มยำมะนาวหน่อยครับ
ยอดต้มยำ
ใช่
พริก
หน่อยครับผมรสชาติต้มยำ
เหลือพริกครับใส่พริกหน่อย
ต้องพริกนิดนึงนะ
พริกพริกป่น
แต่ว่าขนาดนั้นยังไม่ได้ปรุงนะพี่ยังอร่อยแล้วครับยิง
พริกป่นอ่า
ปรุงนิดเดียวยังยังอร่อยแล้วน้ำซุปอร่อยมาก
ถั่วงอกด้วย
ลองมานิดเดียวนะพี่
เอาถั่วงอกดิบไหม
ผมครับ
โอ้หอมเว้ย
นี่เลยครับ
โอ้หอม
ทีเด็ดเลยหอมหอมหอม
มะนาวอันนี้
โอ
โอ้ใส่พริกแล้วโอ้ใช่เลยครับต้มยำ
้ อืม
ครับต้มยำโบราณ
ขนาดยังไม่ทันปรุงแบบนั้น
อืม หอมไม่รีครับหอมหอม
ยังแซ่บหรอ
ว่าเป็นแสบน้ำลายแตกเลยครับเลย
อืม
อืม
ยังไง
สุดยอดจริงๆครับขอตัวนะครับนะครับ
ครับ
ขอตัวนะครับพี่น้องครับไปครับไปครับ
ไปไหน
ไปแล้วครับ
เอาไปทิ้งเหรอกิน
เอาจริงๆนะ
เข้า
โอเคโอเค
เข้าฟาร์มก่อนเข้าฟาร์มก่อน
อ่า
โอเคโอเคครับ
ไปไปเบิ่งไก่ก่อน
เออ
โอเคโอเคครับ
เบิ่งไก่เบิ่งไก่
ครับ
มาโอเคพี่โอเล่วันนี้ปิดคลิปให้หน่อยครับผม
โอเคครับ ไงเดี๋ยว โอเคยังไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวกินเผื่อครับ เอฟ ซี ข้างบ้าน เดี๋ยวกินเผื่อความจริงก็อยากจะให้ทุกคนมากินด้วยกันแต่ก็
<laughs> กินเผื่อ
ยากเนาะ วันหลังมาเที่ยวทุ่งนาครับ
โอ้แซ่บ
ทำให้กินครับ
โอเค
คิม
ครับผม
พา เอฟ ซี หน่อย
ลากล้องกันหน่อยพี่
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอ็ม อี สอง พี่โอเล่นะครับช่องพี่โอเล่ช่องช่องผมยังไม่มีนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมมีแต่ TikTok นะครับฝากด้วย TikTok ช่องผมคิมแอดคิมศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผม
เด้ อคิมแอดคิม
ครับ
ฝากด้วยครับช่อง TikTok ครับผม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วย
ครับผมอ่ะครับต่อไปครับสวัสดีครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นไงครับพี่ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
โอ้ อร่อยมาก แซ่บ
แซ่บนัวครับแซ่บนัวครับแซ่บนัวครับ เส้นใหญ่ต้มยำ
ครับลูกชิ้นจัมโบ้เลย
ครับ คำเดียวเลยเหรอพี่
คำเดียวหมดไหม
คำเดียวเลยเหรอ มันจะติดคอนะพี่
มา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 โอ้ยมั่วดิ
อื้อหือทางตรงไม่ต้องอ้อม <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ร้อนครับ
<laughs>